สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีคำถามครับเขาถามว่าอาจารย์คะแล้วปกติใบกำกับภาษีทั่วไปที่เราออกปกติ ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ จะเป็นเอกสารออกเป็นชุดหรือไม่เป็นชุดต้องมีลายเซ็นทุกใบไหมคะโอ้โหถามในเรื่องลายเซ็นน่ะ ลายเซ็นในใบกำกับภาษีอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ต้องมีไหมมันบังคับไหมตามกฎหมายหรือมันเอามาใช้ในลักษณะไหน
ค่ะก็คือก็แล้วแต่ว่าเรื่องที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยเราจะเอาไปใช้เรื่องไหนนะคะหากว่าเราจะเอาเอกสารชุดนี้อะนะคะไปใช้ในเรื่องของใบกำกับภาษีซื้อใบกำกับภาษีขายเท่านั้นแบบนี้ค่ะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีลายเซ็นจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าเกิดกรณีที่เราเนี่ยจะเอาเอกสารชุดนี้นะคะไปใช้ฟ้องร้องในการดำเนินคดีกันว่าไม่ได้รับสินค้ารับกันจริงรับไม่จริง
อืม
ส่งมอบกันแล้วไม่ยอมรับหรือยังไม่ได้รับเงินเก็บเงินกันได้ไม่ได้ถ้าจะไปเรียกร้องตามกฎหมายแบบนี้นะคะก็จะต้องมีลายเซ็นค่ะเพราะลายเซ็นเป็นตัวบ่งบอกว่าได้รับเงินกันแล้วจริงๆใครเป็นผู้รับใครเป็นผู้จ่าย
อืม ครับ
นะคะแล้วก็จ่ายกันวันไหนนะคะหรือแม้กระทั่งหากมันเป็นใบในเรื่องของใบส่งของนะคะลายเซ็นก็จะบอกว่าได้รับสินค้าแล้วใครเป็นผู้ส่งสินค้าใครเป็นผู้รับสินค้าค่ะแปลว่าการรับในที่นี้เซ็นรับน่ะคือยอมรับในตัวสินค้าแล้วว่ามันถูกต้องตามเงื่อนไขที่สั่งซื้อสินค้าระหว่างกันค่ะ
อืม อืมโอเคดังนั้นก็ต้องไปดูอีกทีว่ามุมที่คุณถามเนี่ยคือมุมไหนมุมในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ใช้สิทธิ์ใบกำกับภาษีซื้อ ได้ไหม
อะฮะ
กับการฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องของการซื้อขายสินค้าระหว่างกัน
ใช่ค่ะ
โอเค